สวัสดีครับ พบกับช่องแบงค์ที่ดินเขาค้อ รีวิวบ้านและที่ดินสวยๆในอำเภอเขาค้อ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ในโครงการเขาค้อไฮแลนด์ ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินเป็นที่ดินโฉนดเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หกร้อย ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องประชุม เดี๋ยวจะพาชมชั้นล่างก่อนนะครับ ห้องแรกก็จะเป็นห้องรับแขกครับ กว้างๆเลยครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆครับ ห้องต่อมาเป็นห้องประชุมครับ ห้องนี้สามารถจุได้ประมาณ ห้าสิบ คน ต่อมาไปดูห้องครัวครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับ มีเครื่องล้างจาน มีเตาอบนะครับ มีตู้เย็น แล้วก็มีเตาไฟฟ้า เตาแก๊สครับ เคาน์เตอร์ครัวและช่องเก็บของต่างๆอยู่ในสภาพดีครับ จากห้องครัวจะมีประตูเชื่อมออกไปด้านนอกนะครับ เป็นระเบียงทานข้าวหรือว่านั่งเล่นได้ครับ มาต่อกันที่ห้องซักผ้าครับ ห้องนี้จะมีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แล้วก็ห้องตากผ้าที่ถูกออกแบบมาอย่างดีนะครับ ให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ภายนอกไม่สามารถมองเห็นเข้ามาได้ครับ ห้องน้ำรวมด้านล่างสะอาดดูดีครับ ภายในห้องโถงก็จะมีบาร์เครื่องดื่มติดตั้งอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูชั้นสองกันบ้างนะครับ มาดูห้องนอนแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ จะสามารถมองเห็นวิวได้อย่างชัดเจนภายในห้องเลยครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีสามห้องนอนนะครับ มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดครับ แล้วก็จะมีงาน built-in นะครับ ตู้โต๊ะเตียงต่างๆนะครับ สวยงามครับมาถึงไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ครับ ก็จะเป็นดาดฟ้านะครับ กว้างๆเลยครับ แล้วก็จะมีระเบียงเดินไปได้รอบนะครับ มองเห็นวิวได้รอบทิศทางเลยครับ จากตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวกังหันลมเขาค้อนะครับ แล้วก็วิวผาตัดก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งครับ แล้วก็จะมีห้องนอนขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องครับ อยู่ด้านล่างของห้องประชุมครับ มีห้องน้ำในตัวครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ เป็นถนนลาดยางครับ รถเข้าได้ทุกชนิดครับ ระบบน้ำจะเป็นระบบน้ำบาดาลนะครับ ผ่านเครื่องกรองแล้วก็เก็บไว้ในแท้งเก็บน้ำครับ ไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ เมตร และราคาขายบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้อยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทครับ
กดติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดที่ดินเขาค้อแปลงสวยๆ